แก้มบุ๋ม ปรียาดาเดือดกลางไลฟ์ ฟาดกลับชาวเน็ตแซะโตแล้วเล่นของเล่น ความสุขใครก็เรื่องของเขา แก้มบุ๋ม ปรียาดานักแสดงสาวที่เป็นที่รักของแฟนๆ และยังเป็นสะใภ้หมื่นล้านในครอบครัวผู้บริหารโรงพยาบาลใหญ่ ต้องเผชิญหน้ากับกระแสดราม่าบนโลกออนไลน์อีกครั้ง หลังจากที่เธอไลฟ์สดขายสินค้าผ่าน TikTok ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เธอทำเป็นประจำเพื่อโปรโมทและจำหน่ายสินค้า เช่นเครื่องสำอางและของสะสม ในขณะที่แฟนคลับหลายคนชื่นชมเธอที่ยังคงขยันทำงาน แม้จะเป็นภรรยาของทายาทมหาเศรษฐี แต่การไลฟ์ครั้งล่าสุดกลับกลายเป็นประเด็นร้อน เมื่อมีผู้ชมบางคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบและไม่เหมาะสม แก้มบุ๋มขึ้นไลฟ์เหมือนทุกครั้ง พร้อมด้วยพลังงานสดใสที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ โดยครั้งนี้เธอเน้นขายกล่องสุ่มของเล่นและตุ๊กตา ซึ่งได้รับความนิยมในกลุ่มแฟนๆที่ชื่นชอบของสะสม อย่างไรก็ตามระหว่างที่ไลฟ์กำลังดำเนินไป กลับมีผู้ชมบางคนเข้ามาคอมเมนต์ในลักษณะโจมตี เช่นทำไมขายแพง และโตแล้วทำไมยังเล่นของเล่น แม้แก้มบุ๋มจะพยายามเพิกเฉยต่อคอมเมนต์เหล่านี้ในตอนแรก แต่เมื่อคอมเมนต์เดิมๆปรากฏขึ้นซ้ำๆ และดูเหมือนจะจงใจสร้างความไม่พอใจ เธอจึงตัดสินใจตอบโต้ เป็นอะไรอะ โตแล้วมันทำไมเหรอ จะเล่นของเล่นไม่ได้หรือไง ถ้ามีเงินก็เล่นอะไรก็ได้ ชีวิตใครชีวิตมัน โอเคปะ คำพูดนี้ของแก้มบุ๋มกลายเป็นจุดเริ่มต้นของประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์ เธอพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า จะอายุ 90 ก็เล่นได้ค่ะ ถ้าหัวใจมันบริสุทธิ์ ของเล่นมันคือความสุข ใครจะมาตัดสินว่าอะไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมกับวัย การตอบกลับอย่างตรงไปตรงมาของแก้มบุ๋ม ไม่เพียงแต่สะท้อนความรู้สึกที่เธออดกลั้นมานาน แต่ยังแสดงถึงมุมมองที่ชัดเจนเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพในการใช้ชีวิตของแต่ละคน เธอยังเสริมว่า เราทำงานของเรา หาเงินของเรา ถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อ แต่มาพูดแบบนี้มันเกินไปนะ อย่ามาสาระแนเรื่องของคนอื่น ชีวิตใครชีวิตมัน หลังจากจบไลฟ์ คลิปบางส่วนจากการตอบโต้ของแก้มบุ๋มถูกนำไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย ทั้ง TikTok Twitter และ Facebook โดยมีทั้งเสียงวิจารณ์และเสียงสนับสนุน แฟนคลับส่วนใหญ่แสดงความเห็นใจและชื่นชมแก้มบุ๋มที่กล้าพูดความจริง และยืนหยัดในความคิดของตัวเอง หลายคนยกให้เธอเป็นตัวแทนของคนที่กล้าแสดงออก และไม่ยอมให้ใครมาดูถูกความสุขของตัวเอง ไม่เพียงเท่านั้น แก้มบุ๋มยังได้เล่าในไลฟ์ถึงความตั้งใจเบื้องหลังการขายของว่า เธอไม่ได้เพียงขายสินค้าเพื่อผลกำไร แต่รายได้บางส่วนจากการขายของยังถูกนำไปใช้ช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนในสังคม เงินที่ขายได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปช่วยคนอื่น มันเป็นความสุขของเรา เราไม่จำเป็นต้องบอกใครหรอกว่าทำอะไรดีๆไปบ้าง แต่การเล่นของเล่นหรือขายของมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ดาราสาวยังเล่าถึงมุมมองเกี่ยวกับการเล่นของเล่นในวัยผู้ใหญ่ว่า ของเล่นมันไม่ได้มีไว้แค่สำหรับเด็ก แต่เป็นสิ่งที่ทำให้คนทุกวัยมีความสุข ถ้ามันไม่เดือดร้อนใคร จะเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะ อายุไม่ได้กำหนดความสุขนะ คำพูดของเธอได้รับเสียงตบมือจากแฟนคลับและผู้ชมจำนวนมาก ที่เห็นด้วยกับมุมมองของเธอ ดราม่าครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงประเด็นบนโลกออนไลน์ แต่ยังสะท้อนถึงทัศนคติในสังคมเกี่ยวกับการตัดสินคนอื่น โดยใช้มาตรฐานของตัวเอง หลายคนที่ติดตามเหตุการณ์นี้มองว่าความคิดเห็นเชิงลบ ที่แก้มบุ๋มได้รับเป็นตัวอย่างของการไม่เคารพสิทธิส่วนบุคคล และทำให้เกิดคำถามว่า ทำไมคนเราถึงต้องวิจารณ์ความสุขของคนอื่น แม้จะเจอดราม่า แต่แก้มบุ๋มยังคงทำงานของเธอต่อไปด้วยความมุ่งมั่น เธอยังกล่าวปิดท้ายในไลฟ์ด้วยคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจว่า เราจะชอบอะไร จะทำอะไร มันก็เรื่องของเรา อย่ามาเสียเวลากับการดูถูกคนอื่น ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขดีกว่า หลังจากเหตุการณ์นี้ แก้มบุ๋มยังคงได้รับกำลังใจจากแฟนคลับอย่างล้นหลาม และยอดขายสินค้าของเธอก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวนี้กลายเป็นอีกบทเรียนหนึ่ง ที่ย้ำเตือนให้ผู้คนเคารพสิทธิและความสุขของกันและกัน และไม่ตัดสินใครเพียงเพราะมองเห็นแค่บางแง่มุมของชีวิต